วันนี้จะมาสอนวิธีการทำนะครับ ผัดนะครับผัดผักเชียงดานะครับใส่ไข่นะครับแถวแถวบ้านเรียกว่าผักม้วนนะครับนี่เลยนะครับ อันนี้ก็มีกระเทียมนะครับ จะซอยก็ได้จะทุบก็ได้นะประมาณ1หัวนะครับ1หัวเล็กๆนี่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพริกครับ พริกนี่ก็ประมาณสัก10ลูกนะครับ10ลูกซอยประมาณนี้นะครับ ไข่นี่เลยนะครับไข่ไก่3ฟอง แกะเรียบร้อยเอาใส่ถ้วยเรียบร้อยเพื่อที่จะง่ายในการทำอาหารนะครับแล้วก็นี้นี่เลยนะครับ ผักเชียงดา นี่เลยนะครับผักเชียงดาแถวแถวบ้านเรียกว่าผักม้วนนะครับผักม้วน เห็นไหมครับ ครับประมาณนี้นะครับ หวานนะครับหวานอร่อยนะครับ ทำได้หลายเมนูอ่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมกระทะกันนะครับ เตรียมกระทะกัน ตอนนี้ก็ได้มาที่กระทะแล้วนะครับ ผมเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ เติมแสงไปแล้วนะครับ กระทะก็ใช้กระทะเหล็กนะครับธรรมดาธรรมดานี่นะครับ นี่เลยนะครับเก่าแก่นะครับกระทะเหล็กธรรมดาธรรมดาเลยเตาแก๊สก็เป็นเตาแก๊สรุ่นเก่านี่เลยนะครับ ควบคุมไฟได้ดี ใส่ น้ำมันไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนี่เลยนะครับ 2 ถึง 3แล้วแต่ว่าเราจะ ผัดเยอะผัดน้อยนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็ไม่ได้มีอะไรมากก็มีซอสนะครับซอสแม็กกี้แล้วก็มี อะไรไอ้น้ำมันหอยนะครับทีนี้ รอสักพักหนึ่ง ใส่กระเทียมไปก่อนนะครับรีหน่อยนะครับให้ลูกมือรีหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับอันนี้ผมเป็นคนถ่ายคลิปนะครับให้ลูกมือเป็นคนทำนะครับ ทีนี้ก็เอาคนหน่อยคนหน่อยเดี๋ยวมันจะไหม้ค่อยๆคนใจเย็นใจเย็นรีนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งร้อนนะครับ อันนี้ผมจะให้ลูกมือเป็นคนผัดนะครับผมเป็นคนถ่ายคลิปนะครับ อาจจะมีอะไรบกพร่องไปนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับใส่เข้าไป นี่เลยนะครับ ใส่ไข่ไปก่อนเลยนะครับ ใส่ไข่ไปก่อนเลย เร่งแก๊สนิดนึงนะครับ กวนนะครับกวนไข่ให้มันแตก ใส่พริกลงไปครับ ใส่ ใส่ผักนะครับใส่ผักเลยนะครับ ทีนี้ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เบาแก๊สนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงนะครับเดี๋ยวมันจะไหม้เอาเบาแก๊สนิดนึงช่วงนี้นะครับถ้ามันแห้งก็อาจจะ หยดน้ำนิดหน่อยนี่ครับ แล้วแต่นะครับ ใส่เครื่องปรุงเลย ซอสแม็กกี้นะครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนี่เลยนะครับอย่าใส่เยอะมันจะเค็มนะครับ และทีนี้ก็น้ำมันหอยนะครับซอสหอยอันนี้น่าจะเป็นตราแม่ครัวนะครับประมาณสัก 1-2 ช้อนนะครับ เพื่อความมันนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็ผัดนะครับให้มันแตกตัวให้มันกระจายนะครับมันจะได้เข้ากัน ดังนั้นมันจะไม่อร่อยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ ใกล้จะสุกแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ ของไฟแฟลชนะช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะครับ มันก็เลย ใช้แฟลชไม่ได้นะครับใช้แสงไม่ได้โอเคปิดแก๊สแล้วนะครับเดี๋ยวตักใส่จานนะครับ อันนี้ถ้าใครชอบคลุกคลิกก็ใส่น้ำนะครับแต่นี่ชอบแห้งๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นกับแกล้มก็ได้กินกับข้าวก็ดีนะครับเดี๋ยวตักใส่จานนะครับ จานมาใกล้ๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ตักนะครับ ผัดผักเชียงดาใส่ไข่ใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับสีสันก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ใช้เป็นกับแกล้มก็อร่อยกินกับข้าวหุงก็ได้ข้าวนึ่งก็ได้แล้วแต่เลยนะครับสีสันสวยงามนี่เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมาทำเมนู ผัดผักเชียงดาใส่ไข่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ